สวัสดีด้วยนะครับในวันนี้เราก็จะ พาไปหาเงินกันอย่างเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่สำหรับ แอปใหม่กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ และสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมาหาเงินนะครับสำหรับ แอปตัวนี้เนาะก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยเนาะก็สามารถกดดาวน์โหลดกันมาได้เลยนะครับ และสามารถดาวน์โหลดได้ Android แล้วก็ iOS เลยนะครับใครที่ใช้iOS ก็สามารถดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับมันก็จะมีขึ้นแบบว่าiOS กับ Android นะครับเราก็สามารถเลือกกันได้เลยเนาะว่าจะโหลดอะไรกันเนาะแล้วก็มีให้สแกนด้วยนะใครที่แบบว่า ไม่รู้ว่ากดตรงอันไหนนะครับก็สามารถสแกนไปได้เลยนะครับก็ประมาณนี้เลยเนาะ และสำหรับใครที่แบบว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวผมก็จะ ไปสอนวิธีการหาเหรียญกันเลยเนาะวิธีการหาเหรียญนะครับก็ ง่ายๆนะครับก็เป็นการทำภารกิจหรือว่าเล่นเกมนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นหรือว่าไปหาเหรียญกันนะครับก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับทุกคนจะเห็นคำว่า กรอกรหัสอ้างอิงเพื่อรับ30เหรียญนะครับตรงนี้เลยเนาะอันนี้จะอยู่ได้ถึง2วันนะครับ3วันนะนับวันนี้ด้วยนะครับคือ3วันก็ ให้ทุกคนทำการกดคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เรากดคลิกเสร็จปุ๊บเราก็อยู่หน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็ เอารหัสอ้างอิงหรือของเพื่อนหรือว่าของผมก็ได้นะครับเอามาใส่เนาะทุกคนก็จะรับไปเลยเนาะ30เหรียญแบบฟรีๆนะครับ ก็อย่าลืมมาใส่กันด้วยนะ แล้วส่วนต่อไปเนาะวิธีการหาเหรียญนะครับก็อันแรกเลยนะอันนี้ก็จะเป็นการ เล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับเรากดไปเลย แล้วเราก็รอสักครู่เนาะอันนี้ก็ ให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ตรงนี้เลยนะ ทุกคนก็ทำกันเป็นกันอยู่แล้วนะ อันนี้เรากดอีกทีนะครับเขาก็จะให้เราเปิดคำว่าอนุญาตเนาะนี่แล้วก็กดไปเนาะ เพื่ออนุญาตนะครับเพื่อเราจะทำภารกิจได้นั่นเองนะครับ ผมก็ทำการกดอนุญาตเรียบร้อยปุ๊บก็ขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับก็จะมีเกมให้เล่นนะนี่ตามนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเกมแบบว่าทั่วไปเลยนะเป็นเกมเล่นง่ายๆนะครับก็จะมีเกมเล่นง่ายกับเล่นยากนะครับก็แนะนำว่า ให้เล่นเกมง่ายๆก็พอเนาะอย่างเกมนี้เนาะก็จะเป็นเกมง่ายๆเลยนะครับก็เป็นเกมน่าจะ จับคู่เนาะจากที่ผมดูรูปภาพแล้วเนาะก็จะเป็นการ จับคู่นะครับแล้วก็เหรียญเราก็จะได้ตามนี้เลยนะครับทุกๆ1นาทีหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ทุกๆ1นาทีเราก็จะได้700เหรียญนะครับหรือ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ และส่วนต่อไปเนาะ ได้รับเพิ่มเติมอันนี้ก็จะเป็นการเล่นเกมเหมือนกันนะครับอันนี้เรากดเหมือนเดิมเลยนะนี่ ก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับเราจะไม่ได้รับเหรียญตรงนี้เลยนะที่เป็นสีทองทองตรงนี้นะครับนี่ เราต้องเอามาแลกนะครับคือเราต้องหาไอ้ตรงนี้นะครับนี่ที่เป็นสีทองทองที่มีลูกอะไรด้วยไหมนะเนี่ยอะไรไม่รู้ด้วยนะครับ เราก็ต้องเอามาแลกตรงนี้นะครับนี่10เหรียญเอ้ย10ไอ้สีทองเนี่ยครับ10อันเพื่อแลกเป็นเหรียญตรงนี้คือ10เหรียญนะครับ ก็110เราก็จะได้100เหรียญนะครับ220เราก็จะได้200นะครับอะไรประมาณนี้เลยเนาะนี่ แล้ววิธีการหาสีทองนะครับก็ตรงนี้เลยนี่ง่ายๆนะครับก็เป็นการเล่นเกมนะครับเราสามารถหาได้ตรงนี้เลยเนาะก็จะมี 4,750 460 แล้วก็10แล้วก็720นะครับเราก็สามารถเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่ทำตรงนี้ไม่เป็นนะครับเราก็สามารถมาทำตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะก็จะมี เช็คอินเล่นเกมแล้วก็อะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับเราก็ลองมาทำกันดูได้เลย ผมกดออกสักครู่แล้วกัน และส่วนต่อไปเนาะก็อันนี้ก็ได้รับเพิ่มเติมเหมือนกันก็ อันนี้เราต้องลงทะเบียนเช็คอินภายใน30วินาทีนะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงนะครับ แล้วส่วนต่อไปเนาะ แอปเพิ่มเติมเพื่อรับเงินสดนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแอปเพิ่มเติมอันนี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอันนี้ต้องทำยังไงนะครับใครที่รู้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะว่าทำยังไงนะครับเพื่อให้คนที่ไม่รู้ มาดูนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะวิธีการหาเหรียญก็ ที่เราจะสามารถหาเหรียญได้ก็คือมีอันนี้นะครับนี่ อันนี้เลยนะนี่ตรงนี้นะครับเล่นเกมนะครับ แล้วก็เล่นเกมเหมือนกันตรงนี้เลยเนาะนี่ก็มี2อันนี้นะที่เราสามารถจะทำได้นะครับ แต่ส่วนอันนี้ผมยังไม่รู้เนาะว่ามันต้องทำยังไงนะครับใครที่รู้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ยังมีการเชิญเพื่อนด้วยนะก็ใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนก็ลองมาเชิญกันดูได้นะครับด้านล่างตรงนี้เลยเนาะ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเชิญเลยนะหนึ่งผมก็ยังไม่เคยเชิญใครเลยนะสักคนนะครับ นี่เลยเพื่อนผมก็มีอยู่0คนนะครับรางวัลก็0นะครับ ก็ทุกคนก็อย่าลืมมาใส่รหัสเชิญกันด้วยเนาะผมก็จะได้ทำการถอนเงินเนาะถ้ามันถอนได้จริงเดี๋ยวผมก็จะ มาอัปเดตให้กับเพื่อนเพื่อนละกันเนาะว่ามันถอนได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะวิธีการเชิญเพื่อนก็ตามนี้นะครับ ถ้าเพื่อนของเรานะครับกรอกรหัสอ้างอิงเราจะได้รับ100เหรียญนะครับ นี่แล้วถ้าเพื่อนของเรานะครับเล่น หรือว่าเล่น ตามภารกิจอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะได้รับ 30% ของเพื่อนนะครับทั้งหมดเลยนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะครับ และส่วนต่อไปเนาะวิธีการถอนเงินนะครับ ก็จะอยู่หน้าตา แบบนี้เลยนะครับ ก็ถอนขั้นต่ำนะครับคือ 10 บาทนะครับ ถอนได้เพียงแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วครั้งต่อๆไปก็ 20 50 แล้วก็ 200 แล้วก็สูงสุดเลยก็ 500 บาทนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะเขาเขียนบอกว่ารับประกัน 3 นาทีในการถอนแต่ละครั้งใช้เวลาสูงสุด 3 นาทีนะครับ เหมือนว่า ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ น่าจะถอนประมาณ 3 นาทีเงินก็น่าจะเข้านะครับ ผมน่าจะเดาได้แบบนี้นะ ก็ มีประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ แอปตัวนี้นะครับ ถ้าผมได้ทำการถอนนะผมก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆกันแล้วกันเนาะว่ามันถอนได้จริงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะจากลากันไปเนาะก็ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องกลับตัวกลับลาไปก่อน บ๊ายบายครับ